สวัสดีครับสวัสดีชาวแก๊งทุกคน สภาพเหมือนเดิมนะไม่เต็มร้อยแต่ใจเกินร้อยอยู่มา ก็วันนี้นะครับมีแม่นะครับนะกับพี่สาวเนี่ยทักมาให้ผมช่วยนะครับน้องป.6 มีครูซึ่งเป็นตอนนี้เป็นระดับรองผอ.แล้วทักมาคุยกับน้องเนี่ยในลักษณะเนี่ยชู้สาวและมีการหลอกให้น้องเนี่ยถ่ายภาพเป็นภาพของตัวเองเนี่ยส่งไปให้กับทางคุณครูตอนนี้เนี่ยน้องเขาเนี่ยขึ้นม.1 แล้วต่างคนต่างย้ายไปอยู่ในโรงเรียนใหม่นะครับซึ่งก็ห่างจากครูไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่ครูเนี่ยมีอาการเหมือนไม่พอใจแล้วก็มีการส่งภาพเนี่ยซึ่งเป็นภาพลับของน้องเนี่ยนะครับส่งมาให้แล้วก็บอกว่าจะเอาภาพนี้ส่งให้สื่อมวลชนถ้าน้องไม่ยอมทำตามที่ครูต้องการเนี่ยอย่างเช่นครูบอกว่าให้ไปเลิกคุยหรือต้องติดต่อกับครูอยู่ตลอดเวลาซึ่งถ้าน้องไม่ทำเนี่ยก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาภาพนี้ไปส่งตามสื่อต่างๆให้น้องเนี่ยอับอายนะแล้วก็น้องเนี่ยมีการร้องขอว่าอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลยอย่างในที่เราเห็นกันในภาพนะครับนะซึ่งครูเนี่ยก็ไม่ยอมนะก็จะเอาให้แบบชีวิตมึงแบบ ล่มจมให้ได้อะผมมองว่านี่มันไม่ใช่พฤติกรรมของครูนะแล้วคนคนนี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะเป็นครูต่อไปด้วยจากการที่สอบถามข้อมูลจากน้องเนี่ยน่าตกใจนะ ครูก็มีครอบครัวอยู่แล้วด้วยมีการหลอกน้องเนี่ยไปทำอนาจารที่ปั๊มน้ำมันด้วยอันนี้เป็นครูผู้หญิงนะครับที่ทำน้องน่าตลกไหมนะมีการขู่น้องว่ารู้จักสส รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆรู้จักคนนั้นคนนี้ ผมก็ต้องฝากตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องตรงนี้เนี่ยวันนี้มาช่วยเด็กแล้วเด็กเขาไม่มี connection จะสู้ท่านหรอกแต่ผมก็พอมีบ้างนะครับใครจะออกตัวเชิญเลยนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะมาช่วยอยู่ฝั่งคุณครูที่กระทำกับเด็กแบบนี้ซึ่งผมเห็นแชทแล้วเนี่ยน่าเกลียดมากท่านไม่ควรเป็นครูจริงๆนะท่านส่งภาพกลับมาแบบนี้นะจะให้น้องเขาเป็นอะไรอ่ะเป็นจำเลยของท่านเหรอเป็นอะไรในชีวิตของท่านเหรอเดี๋ยวหลังจากเสร็จตรงนี้นะครับที่สน.หนองจอกนะครับในช่วงบ่ายผมจะไปสำนักงานเขตการศึกษากทมนะครับซึ่งโรงเรียนอยู่ในสังกัดเดี๋ยวผมจะไปยื่นเรื่องร้องเรียนจริยธรรมของระดับรองผอ.คนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารองผอ.คนนี้จะยังเป็นครูต่อได้ไหมนะครับถ้ายังเป็นครูต่อได้แล้วมีแชทในลักษณะแบบนี้คนอื่นจะใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไรเมื่อกี้ที่ตั้งคำถามกับน้องแล้วก็ครอบครัวเนี่ยว่าเขาทำกับเด็กคนอื่นแบบนี้ไหมซึ่งส่วนตัวผมนะผมไม่เชื่อ นะครับเพราะเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเด็กเนี่ยอายุ12ป.6 เองนะกำลังจะขึ้นม.1 เนี่ยนะท่านทำแบบนี้กับเด็กได้นี่ท่านนี่ถือว่าไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับ
น้องน้องโดนมานานแค่ไหนคะแล้วคือครูเป็นผู้หญิงด้วยเขาทำไปเพื่ออะไรอะพี่กัน
คือคุยในลักษณะที่ผมถามนะเหมือนครูเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนครูเขาชอบเด็กเหมือนอารมณ์แบบครูเขาก็
เบี่ยงเบนทางเพศไหม
ประมาณนั้นอะแต่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะมีสามีอยู่แล้ว
แต่อาจจะชอบลักษณะ
เขาชอบเด็กแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ได้นะครับยอมไม่ได้นะกดติดตามไว้ครับถ้าวันใดวันหนึ่งเรื่องเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับท่านท่านจะได้รู้ว่าที่ตรงนี้ช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่แล้วมีทางออกให้